สแกนงานหน้าหลังแบบติด Reference point บนชิ้นงาน ด้วย T-SCAN hawk ทู ทำยังไงมาดูกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะสแกนงานหน้าหลังนะคะ โดยที่เราจะติด Reference point บนตัวชิ้นงานนะคะ ก่อนอื่นเราก็เซตค่าบนตัวโปรแกรมนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มสแกนชิ้นงานด้านหน้ากันได้เลยค่ะ เราจะใช้ตัว reference point นะคะ ที่ติดอยู่บนตัวชิ้นงานเนี่ย เป็นตัวประกอบนะคะ ในวันนี้ก็คือเป็นตัวอ้างอิงในการประกอบสองด้าน โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราสแกนด้านหน้าเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะสแกนด้านหลังค่ะ กับชิ้นงานนะคะ แล้วก็เริ่มสแกนด้านหลังได้เลยค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะ เราจะไปดูหน้าที่ตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์กันนะคะ ว่าเราจะประกอบกันยังไง หลังจากที่เรานะคะ ก็สแกนด้านหลังเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการประกอบกับด้านหน้านะคะ โดยไปคำสั่ง transform นะคะ ทีนี้เราก็จะเลือกโหมดในการ transform เนี่ย เป็น common reference point นะคะ โดยการเลือกจุดอ้างอิงจากตัวชิ้นงานนะคะ อย่างน้อยนะคะ สามจุดในการอ้างอิง แล้วก็กดเพิ่มนะคะ โดยการให้โปรแกรมเนี่ยหาจุดที่ใกล้เคียงกันนะคะ เพิ่มอีกเพื่อให้ได้ค่า deviation ที่ดีมากขึ้นค่ะ ซึ่งการประกอบงานแบบติด reference point บนชิ้นงานด้วย T-SCAN hawk ทู จะเหมาะสมกับงานที่มีรูปทรงทางเรขาคณิต เพื่อให้ซอฟต์แวร์วิเคราะห์ได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมถึงได้ค่าการประกอบที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ